หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบหก สิ้นสุดยุคสมัย Warren Buffett นี่คือการเปลี่ยนผ่านที่โลกการเงินต้องจับตา Greg Abel ชายผู้คุมอาณาจักรพลังงานและไม่ใช่ประกัน ขึ้นแท่น CEO เต็มตัว ท่ามกลางการยอมรับจากปู่ Buffett หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หุ้นตกเพราะตกใจ เปล่าเลย ตลาดปรับตัวรับข่าวมาตั้งแต่ปีก่อน แม้จะโตช้ากว่าตลาดเพราะส่วนลดช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่ตอนนี้ราคากำลังกลับมา สายกราฟต้องดู เกิดสัญญาณ Golden Cross ในหุ้น BRK.B บ่งบอกว่าปี สองพันยี่สิบหก นี้ ทิศทางยังเป็นขาขึ้น แม้ไม่มีปู่คุมรายวัน รากฐานแน่น เงินสดล้นมือ Berkshire ยุค Greg Abel จะไปได้ไกลแค่ไหน เป็นคุณจะถือหุ้นปู่ต่อ หรือพอแค่นี้ คอมเมนต์บอกหน่อย ไม่อยากตกรถรอบหน้า กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยค่ะ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ